ยินดีที่ได้รู้จักทั้งสองคนนะ เก่งมากเลย หลังจากนี้ขอให้ถูกค้นพบเยอะๆเลยนะ หัวใจ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรจะพูดกับข้อความนี้อีกไหมคะ
ขอให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหนียวแน่นกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ของฝั่งเพอบ้าง
ฟังผม ดีใจกับอีกหนึ่งผลงาน ขอให้ต่อจากนี้มีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะๆ เป็นกำลังใจให้นะ นะ <laughs> ขอบคุณครับ พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้เหล่า people เหมือนกัน ในการทำงานนะครับ
โอเค ขออีกหนึ่งแผ่นได้ไหมช่วยกันเลือกเลย ตัดสินใจด้วยกันเลย
อ่ะ
อ๋อ อันจะตัดสินใจเอาอันที่หล่นลงมาเลยใช่ไหมหรือยังไงดี น้องๆเลือกได้เลย เออ พี่พีค
ไหนๆก็หล่นมาแล้ว
มันเป็นโชคชะตาของเรา
เพิร์ลกับพีคกับพีคกับเพิร์ลกับพีคกับพีคกับเพิร์ล
โอ้ยสุดยอด ของจริง
ตรงแล้วที่หล่นลงมา
ดีใจ ที่ได้เจอนะ กับพีคกับเพิร์ล
เพิร์ลกับพีคกับพีคกับเพิร์ลกับพีคกับพีคกับเพิร์ล
กับพีคกับเพิร์ล โอเค
ขอบคุณมากที่เขียนวลีเด็ดแบบนี้ออกมา เราจะจำมันไปเรื่อยๆ
คือมีเราสองคนแต่มีเยอะมากอ่ะ
เยอะมาก วันนี้มากันหลายคน
ใช่เป็นเพิร์ล
มีทั้งเพิร์ลพีค
มีเพิร์ล
มีพีคเพิร์ล
เพิร์ลเพิร์ล
แล้วก็พีคพีค
เขาอยากจะมีพวกคุณอยู่ในทุกที่ไง เออ นะคะอ่ะขอบคุณมากๆเนาะสำหรับแฟนๆ แล้วเชื่อว่าเดี๋ยวน้องทั้งสองคนก็คงจะค่อยๆ อ่านกันหลายๆ ข้อความกัน แต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตหยิบมาสัก3ข้อความก่อนนะคะ